สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนทำต้มน้ำปลาร้าไว้สำหรับใส่ส้มตำนะคะเพื่อน นะคะ วัตถุดิบหลัก ปลาร้าค่ะ นะคะ อันนี้ปลาร้า2ถุงนี่1กิโลนะเพื่อน นะคะ สิ่งที่ใส่เพื่อความอร่อยนะคะ และดับกลิ่นคาวก็มี ข่า ตะไคร้ นะคะ ต้นกระเทียมค่ะเพื่อน ใช้ต้นกระเทียมนะคะ ไม่ต้องใช้หัวใช้ต้นเลยค่ะ ใบเตยเพื่อน และอันนี้เลยค่ะ ทุกคนบอกว่าใส่แล้วอร่อยค่ะ ก็คือ ใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนที่ใช้เลี้ยงไหมนะคะเพื่อน นะคะ ใส่เพื่อความนัวความอร่อยนะคะ ขาดไม่ได้คือเกลือนะคะเพื่อน เราต้องเติมเกลือเข้าไปส่วนหนึ่งเพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยเราไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะคะ ต้มไว้ใช้เราไว้ข้างนอกนะคะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็น ฉะนั้นแล้วความเค็มต้องเพิ่มขึ้น เวลาเราทำส้มตำเราไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่น้ำปลาค่ะ นะคะ เราใส่แค่น้ำปลาร้าพอเลย อีกอย่างหนึ่งเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ กลมกล่อมก็คือน้ำกระเทียมดองค่ะเพื่อน นะคะ เราจะใส่น้ำกระเทียมดองด้วย นะคะ ฉะนั้นแล้วเพื่อนมาดูนะคะ นะคะ เราใช้หม้อใบนี้เลยค่ะต้ม นะคะ อันดับแรก เพื่อนเอาเครื่องลงก่อนเลยนะคะ เอาเครื่องต่างๆนี่ลง นะคะ พระเอกที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อน ตัวนี้ค่ะปลาร้า นะคะ ปลาร้านี่คือปลาร้าปลากระดี่นะเพื่อนนะ เป็นปลาร้าปลากระดี่นะคะ เราจะใช้เนื้อปลาร้า1กิโล ดูนะคะ เราจะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำท่วมขนาดนี้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้มจนเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเพื่อน นะคะ เคี่ยวจนเนื้อปลาร้าเนี่ย เปื่อยหมดเลยนะคะ ค่อยๆเดือดแล้วนะคะเพื่อน นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรอจนเดือดแล้วมาดูอีกรอบนึงค่ะ เพื่อนคะจะเห็นว่าน้ำปลาร้าเราเดือดดีนะคะ เราจะเคี่ยวแบบนี้ไปประมาณ 15 นาทีนะเพื่อน เพราะว่าตอนนี้ต้องการให้เครื่องต่างๆเนี่ยนะคะเขาออกดีๆนะคะ เดือดแล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ใช้ได้แล้วนะคะ เพื่อนคะ จะเห็นว่าเราเคี่ยวน้ำลงไปเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆดูระดับน้ำเดิมนี่นะคะ เราเคี่ยวลงไปเยอะมากเลยค่ะ นะคะ พอได้น้ำแบบนี้แล้วเนี่ยเพื่อนข้นแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องตักเอาเครื่องต่างๆนี่ออกให้หมดนะคะเพื่อน เพราะถ้ารอให้เย็นนะคะ น้ำปลาร้าเนี่ยนะคะ ในตัวปลาก็จะเป็นเจลาตินใช่ไหมคะ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยความเข้มข้นเนี่ยมันจะไปติดที่ พวกผักที่เราใส่ไปนะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าเราตักออกตอนร้อนๆเนี่ยนะคะ มันจะไม่ติดมากค่ะ นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้ได้แล้วเราต้องตักออกนะคะ เพื่อนคะเราต้องตัก ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เพราะว่าเราจะไปกรองตอนที่มันเย็นแล้วนะคะ เราต้องเก็บออกให้หมดก่อนเลยนะคะเพื่อน พอน้ำปลาร้าเย็นแล้วเนี่ยน้ำปลาร้าจะข้นขึ้นนะคะ เพราะว่าในตัวปลาร้านะคะ ในตัวปลาเป็นเจลาตินนะคะ พอเย็นแล้วจะมีความหนืดค่ะเพื่อน หอมมาก เพื่อจะเห็นว่า เนื้อปลาไม่มีเลยนะคะ เนื้อปลาจะละลายในน้ำปลาร้าหมดเลย นะคะ ดูนะคะ ก้างนะคะ เรา อันไหนที่ออกได้เรารีบมาออกก่อน เพื่อนคะจะเห็นว่า น้ำปลาร้าสำหรับใส่ส้มตำ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองทำทานเองนะคะ ว่าจะอร่อยกว่าเราไปซื้อเขาไหม นะคะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ รับรองนะคะว่าอร่อยค่ะ ทำหลายครั้งแล้วนะคะ เพื่อนๆ ชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับเมนูใหม่ๆของเราอีก และเคล็ดลับในการปรุงอาหารของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ